จะให้ดูอะไร น่าจะเป็นต้นสมัดหรือเปล่า ต้นสมัดต้นขี้ผึ้งนี่แหละ เกิดอยู่ข้างทางทั่วไป มันเป็นยาบางอย่างเหมือนกัน คนมองข้าม อันนี้เป็นดอกเขามั้ย เป็นลูกเป็นดอก ต้นสมัดต้นสมัดเป็นยาบางอย่าง เกิดอยู่ข้างทาง